สวัสดีตอนเช้าค่ะ อันนี้คืออาหารร้อนนะคะข้าวผัดต้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ Guten Morgen สวัสดีตอนเช้า คือว่าเล็กๆอ่ะ ฮะอ๋อ Heute nicht อันนี้เป็นมุมสลัดนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ วันนี้มีแก้วมังกร มีแตงโม แล้วก็เหมือนเมื่อวานนะ สวัสดีค่ะน้องมูน ไม่เบาเลยนะ <laughs> Was isst du? วันนี้น่าสนใจมากนะ วันนี้มีผัดไทยนะคะ Ja, das ist Suppe. Ja. Das ist oh Bad Reis ข้าวผัดนะคะ แล้วก็มีไส้กรอก แล้วก็ข้าวต้ม Reissuppe. Und das ist Ham. เจริญอาหาร So วันนี้วันสุดท้ายที่ Grand View เกาะช้างนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เราเพิ่งกินอาหารเช้าเสร็จนะคะ มาดูบรรยากาศ ร่มรื่น น้ำขึ้นถึงนี่เลยนะคะ เชิญเนาะ Stephanie schau da. So สวัสดีตอนเช้านะคะ เรากินอาหารเช้าก็เสร็จแล้วนะคะ ที่แกรนด์วิวเกาะช้างนะคะ ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไป ที่โชคดีรีสอร์ทนะคะ เพราะว่าเราจองที่นั่นไว้1คืนนะคะ ทุกคนยังไงก็ไปกับพวกเราค่ะ โอเค ไปกัน ตอนนี้นะคะเราก็มาเก็บภาพสวยๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนเราจะออกเดินทางจาก Grand View Resort นะคะทุกคน
Das musst du hinkriegen.
วาซาน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังออกเดินทางกันนะคะ เพื่อที่จะไปจุดที่พักอีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคนอีกฝั่งหนึ่งของเกาะช้างนะคะ เกาะช้างนะคะเป็นเกาะที่ใหญ่มากๆค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปทางด้านที่ลงท่าเรือมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ หรือเขาเรียกกันว่าเกาะช้างเลี้ยวซ้ายนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้ววันนี้เราก็จะมาเที่ยวฝั่งนี้กันค่ะ มาดูกันว่าจะมีอะไรให้เราน่าสนใจน่าเที่ยวกันบ้างนะคะ ทุกคนคะเช้านี้นะคะ เราจะไปเกาะช้างฝั่งซ้ายกันนะคะ ทุกคนไปดูว่าแถบนั้นจะมีอะไรให้เราเที่ยวกันบ้างนะคะ ทุกคนโอเคไปกันจ้า
ไปกัน
ไปกัน Yes. ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปที่หมู่บ้านสลักคอกนะคะ ทุกคนที่นี่นะคะเราก็จะสามารถนั่งเรือนะคะ ชมป่าชายเลนนะคะ ทุกคนหรือเราจะเรียกว่าล่องเรือมาดนะคะสำหรับเพื่อที่จะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศวิวสวยๆกันนะคะ เพราะว่าเราก็มาตาม Google กันค่ะทุกคน
Die andere Seite.
ไม่มีที่ให้นั่งเลย
Strand ist und die andere Seite sind Steine. Da sind auch einige Bäume im Wasser.
ถึงไปฝั่งนู้นกันเยอะ เขาถึงทางฝั่งนู้นถึงทำมาหากินได้ไง ฝั่งนี้ก็ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติบ้านๆแบบ
Ah ja. Da hinten ist eine Insel.
อืม
Ja.
เหมาะกับกระบะมากกว่า ลาบหน่อยเดี๋ยวใส่รถลาบ ข้างล่าง ป่า
โอ้
ช้างนี่เขาขายอะไร
โคโคนัท มะพร้าว กล้วย
Aber hier sind Gott sei Dank nicht so viele Wolken auf dieser Seite bis jetzt. Was ist denn hier los?
2 ถึง 4 โล
Noch 4 Kilometer.
Und was das?
1.7เลี้ยวซ้ายแต่ 39ถึงจะถึง
ตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้วนะคะทุกคน สลักคอกนะคะ แล้วเราจะไปดูว่าเราทำอะไรกันได้บ้างนะคะทุกคน ที่บ้านสลักคอกค่ะ
ประมงก็เป็นเรือไม่ใช่เรือใหญ่มากเป็นเรือแบบธรรมดาทั่วไปฮะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกับเรือแบบนี้นะคะ ทุกคนเพื่อที่จะไปชมป่าชายเลนแถวนี้นะคะ ทุกคน ก็จะมีระยะเวลา 40 นาทีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็เราจะไปเที่ยวด้วยกันค่ะ รอเรือพายไป
พายไป
ได้ไง เอ๊ะ เห็นแล้ว
รอเรือพายไปก่อนแป๊บนึง รอเรือพายมา
จะ
Bisschen wie in Italien.
Ja, genau so ähnlich. Ja, Venedig. เขาบอกเหมือน
เนี่ยป่าโกงกาง
อ๋อ ตอนนี้รอเรือพายไปนะคะ ตอนนี้เรารอเรือพายมานะคะ ทุกคน นี่ค่ะ สวยงาม เชิญนะชมมานาทัวร์
สามคน ได้สามคนเชิญก่อนเลย
รอเรือพายมาแล้ว
Das macht mich jetzt aber nicht so vertrauenswürdig, dass er da Wasser rausschütteln muss.
Ja, macht nicht, das ist jeder Boot ist so, Schatzi. Sag mal รอเรือ
Warum?
Das ist heißt das รอเรือ bei uns.
Was
รอเรือ ist Boot.
heißt denn? Ja, das heißt Boot.
รอเรือ
Lorühr.
Ja.
ไม่ได้
โอเค อ่ะโอเค งั้นก่อนค่ะ ขอโทษนะคะ อย่าขอโทษนะคะ
เหยียบพื้นเลยครับเหยียบพื้นเลย
เออ
แล้วขยับมาทางขวา
อู้
แล้วลงนั่งเลยครับ
เออ ฝรั่งตัวดัก
เดี๋ยวครับให้เดี๋ยวให้ข้างหลังนั่ง โอเค
โอเคเออ yes มีรอล่มด้วย
รอล่มรอล่ม ล่มตัวไหนครับ ล่มรอลิงรอเรือครับ
เออล่มร่มรอเรือนะ <laughs> No รอลิงไม่เอาค่ะ
ล่ม โอเคผมนึกว่ารอลิงเดี๋ยวผมจะจับให้ ต้องการรอลิงก็บอกได้นะครับ
ไม่เอาค่ะ So you ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับเรือมันค่อนข้างเต้นนิดนึงเรือลำนี้มัน โค้ง
Toff, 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 toff.
เออ
ไม่ต้องจับครับไม่ต้องจับไม่ตก
Der sagt nicht aufgeregt.
Oh nee.
เออ
ได้ครับรูปละ50 บาทครับ
Er sagt eine Foto 50 บาท <laughs> ที่คุยกับเขาภาษาเยอรมันนะคะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
เข้ากล้องเมื่อไหร่50 บาทเมื่อนั้น
อ๋อ ไม่มีค่ะ <laughs> แกก็จะ made in camera
อ๋อไม่มีรีบไม่มีเลยนะ
dann 50 บาท ไม่มีเลยค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นครับไม่ต้องเกรง
อ๋อ ไม่ค่ะ ไม่เคยเก่งเลยค่ะ Er hat gesagt entspannt euch sagt er.
Ich bin total entspannt.
Yeah.
Hier diese Mangrove.
ล่องเรือมาดนะคะ เป็นกิจกรรมสุดชิลนะคะณบ้านสลักคอกนะคะทุกคน เป็นหมู่บ้านประมงเล็กๆ แห่งเกาะช้างเลี้ยวซ้ายค่ะทุกคน เป็นเรือพายพานั่งชมธรรมชาตินะคะสองข้างทางนะคะ ทุกคนที่เป็นป่าชายเลนนะคะ จนถึงปากอ่าวเลยค่ะ ใช้เวลาไปกลับนี่ประมาณ 45 นาทีนะคะ ทุกคนเราจะติดเครื่องดื่มเย็นๆไปจิบด้วยก็ได้นะคะ ก็จะชิลมากเลยค่ะทุกคน Den Tour dauert 40 Minuten.
Muss auch ordentlich Muckis haben, ne?
Schön.
Wenn er das jeden Tag macht.
ฮะ
Ja.
เดี๋ยวเขาบอกว่า คุณพี่ต้องมีกล้ามที่ใหญ่มากๆเลยค่ะเพราะคุณพี่แบบพายอย่างนี้ทุกวันนะคะ <laughs> No
No small small
<laughs> แต่ว่า burn ไขมันได้ดีค่ะ burn แคลอรี่ดี
ก็ได้มาแล้ว
อืม
กระพงขาวตัว 4-5 โล 3 โล มีแทบทุกชนิดครับในนี้อุดมสมบูรณ์ครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็น
Steffi
แหล่งอนุบาลพันธุ์สัตว์น้ำ
Mach dich richtig
กระเต็นเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นตัวกระเต็นเนี่ย
อ๋อ
พอมันไปก็ยิ่งไกลเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ยิ่งไกลก็ยิ่งสวยนะ
อ๋อค่ะ Der hat gesagt, wenn wir weiterfahren, so, das gibt schöne Ort, mehrere schöne, aber später.
อ๋อนี่มาด้วยกันนะ
อ๋อค่ะสองลำนี้มาด้วยกันค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ
ไม่บอกผมว่าให้คอยกันด้วย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ค่าบริการนะคะก็จะตกอยู่ที่ 200 บาทต่อคนนะคะทุกคน เรือสามารถนั่งได้ประมาณ 4 คนนะคะทุกคน
Vielleicht sind wir auch irgendwo was. Schöne Natur, ne?
Kommt auch rechts das offene Meer.
อือหือ มาแล้วเหรอ
มันเป็นช่วงลองของเด็กใหม่ไง
อื
ว่าเด็กใหม่มันจะฟิตจริงไหม
ม ไอ้ยะ
เราก็ไม่รู้เนาะเราก็ไปไวสนใจอะไรเขาไม่ได้บอกอะว่าไปด้วยกัน
เออ เออ ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ไม่รู้ มันไม่เกี่ยวหรอกเขาไม่ไปพร้อมก็ได้บางคนเขาก็ไม่ได้หรอก่
เอาเชิญนะ ใช
ไม่เป็นไร
แล้ว
มาตามทันแล้วเนี่ยพี่เขาพายเก่งมาก
ไม่ถามพี่เขาว่าเป็นไงมั่ง
เออ
เขาบอกวันละแค่สองเที่ยว
เพิ่งไอตอนนี้เริ่มจะไอ้นี่แล้วอ่ะ เริ่มจะหอบ Beautiful
โอ้โห So schön
ไม่ได้ครับ พอบอกได้แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว
<laughs> เขารู้เรื่องค่ะ
แต่ถ้าพูดเร็วๆรัวๆก็ผมคงแปลไม่ทันนะ
Er hat gesagt, du hast nicht so schnell mit mir reden, dann kann er nicht alles erklären.
โอ้ บาง คนมานี่รัวทั้งปลื้ดเลยโอ้โหคุณ ให้ผมคิด
Er sagt,
แล้วก็มีนกแก๊กอยู่เกาะไม้ซีมีสองสายพันธุ์ครับ
er ist sehr gut, er erklärt alle, wo was hat ist und so, ja. Er sagt,
คือผมจะบอกว่านกเงือกเนี่ยมันมีทั้งมีครบ แต่เกาะช้างเนี่ยมีสองสายพันธุ์ มีกบกามช้างกับก๊อกนกแก๊ก เป็นนกเงือกทั้งคู่ คนละสายพันธุ์ มีครับเยอะยังเยอะอยู่ เป็นไม้เฉพาะถิ่น ยังไงเนี่ยมันก็ชนกันตายเนี่ยอย่างเงี้ย ย้อนสอนได้ไงอ่ะ เขาวันเวไม่ใช่ย้อนสอนนี่ไม่ได้นะพิษ ใบขับขี่ไม่สอบอ่ะซื้ออย่างเดียว
ชุมชนบ้านสลักคอกเนี่ยนะคะ เป็นชุมชนชาวประมงเล็กๆนะคะ ที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะช้างค่ะ ลักษณะเด่นของที่นี่ก็คือผืนป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์นะคะ มีธารน้ำซึ่งไหลออกสู่ทะเลเป็นช่องแคบขนาดเล็กนะคะ ทุกคน กิจกรรมเด่นของที่นี่จึงเป็นการพายเรือคายัก และการล่องเรือมาดซอกซ้อนชมทิวทัศน์แม่น้ำสลับป่าโกงกางนะคะ ทุกคนสัมผัสวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ ทุกคน และการที่เราเลือกมาล่องเรือมาดเนี่ยนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ค่ะทุกคน
Same สบายสบาย ยิ่งทำลมน้อยยิ่งร้อนครับคนแจว
ค่ะ จะต้องแข็งแรงมากๆเลย เพราะว่าอย่างเงี้ยเป็นลมได้เลยนะเนี่ย
โอ้ยอายุผมแค่53ยังอีกเยอะครับ
อุ้ย
ก็จะมีฝักออก
อ๋อค่ะ
แต่ในช่วงหน้าฝนจะไม่มีเลย
อ๋อ das ist das
อัน นี้เป็นดอกเขา
นิ่ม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 
อันนี้เป็นดอกเขา แล้วอันนี้เป็นฝักที่เวลาแก่แล้วมันตก
อ๋อค่ะ
ตกแล้วก็หล่น
อ๋อ
หล่นแล้วงอก
เขาเรียกว่าต้นเนี้ยน่ะเหรอคะ
ครับ
เขาเรียกอะไรนะ
ตรงกลาง
โกงการ Das ist ein โกงการ heißt das
มังคุ มังคุ
อืม
เยอรมันเรียกอะไรมัน
อ๋อไม่มีอะค่ะ Wie heißt das auf Deutsch?
นี่
Ich weiß nicht, was das ist.
หัวผมดึงหลุดไปแล้วหัวเนี่ย
Das ist so
หัวมัน
นี่นะคะ
นี่หัวมัน
Das ist hier der Kopf von dem hier. Guck mal. โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ผลไม้ไม่ใช่อาหารนะครับ
Darf nicht essen aberนะ
Aber ich weiß ja gar nicht, was es ist.
จะกินได้อยู่อย่างก็คือใบฮะ
Also kann ich auch nicht übersetzen.
อ๋อ
ที่บ้านสลักคอกเนี่ยนะคะ ทุกคนก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ของเกาะช้างที่มีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกคนผู้คนไม่วุ่นวายนะคะแล้วก็มีที่พักให้เลือกมากมายเลยนะคะ สงบแล้วก็อาหารอร่อยค่ะ ใครผ่านไปก็แนะนำนะคะ มาเที่ยวกันดูนะคะ ทุกคนรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ป่าชายเลนของที่นี่ก็สวยมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีจุดให้เดินชมหลายจุดมากเลยค่ะ ทุกคนยังไงก็ถ้าผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ ทุกคนที่หมู่บ้านสลักคอกค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็กาเหมือนเธอนั่นแหละ เอ้ยลมก็หมุนได้เว้ย แซงแล้วนะ หลานรอมุมนี้มากเลยแซงแล้วนะเฮ้ย
สรุปแล้วให้คนแจวแข่งกัน
So viele Bäume da, ne? Und Wurzeln.
Ganz schön viel, ja.
Unten.
What is das? Oh, ich sehe nicht. Nicht. Ruhe. Ich hab ihn.
ตอนนี้นะคะเราก็ล่องเรือมาดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนที่บ้านสลักคอกนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวกันที่เกาะช้างก็อย่าลืมมาที่บ้านสลักคอกนะคะ ทุกคนมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ทุกคนคือเราได้เห็นป่าโกงกางนะคะ ทุกคนแล้วก็ธรรมชาตินะคะ นั่งชิลๆนะคะ ทุกคนนั่งเรือนะคะ คือเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคน
Mhm.
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเขาขายไปเยอะเสื้อเปียกแม่งเลยคนหลัง
Mhm.
Wartet schon auf uns.
รอเรือกำลังพายมา เอ่อ
ถ้ายังไงนะคะแมวก็ฝากคลิปนี้กับทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากทุกคลิปของพวกเราด้วยนะคะ ทุกคนของแมวเยอรมนีนะคะ แมวขอขอบคุณคนที่กดติดตามเก่า แล้วก็คนกดติดตามใหม่นะคะ แล้วก็ทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ทุกคนแล้วก็มาเที่ยวกับพวกเราใหม่นะคะ ทุกคนยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนแมวขอขอบคุณทุกคนมากค่ะรักรักรักทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ทุกคนยังไงก็ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกัน